ตรงหน้าโลตัสบางกะปิเปลี่ยนไป ตรงตาลสี่ต้นเนี่ยนะครับผมเขาปรับเป็นสวนสาธารณะสวยงามเลย ดูสิครับ เหมือนงูเลื้อยเลยนะก็ปรับต้นไม้ดูสิเดี๋ยวคดคดเคี้ยวนะครับผม และมี พื้นที่สีเขียวนะครับ มีต้น อ่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะลั่นทมหรือเปล่าไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยครับ แล้วก็ปรับพื้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พื้นสามารถนั่งได้นะครับผม แต่สกปรกหน่อยนะ เออเพราะว่ามันเป็นพื้นคนเหยียบย่ำนะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะ นี่ ซึ่งที่เขายังเป็นเอกลักษณ์ก็คือสวนสวนตรงนี้ก็ยังมีต้นตาลอยู่นะครับผม เนี่ยต้นตาลสี่ต้นตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป็นตาลตัวผู้นะครับ ตัวผู้หนึ่งต้น สองต้นก็ตัวผู้ดูยังไงเหรอครับ ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ก็จะมี หำนะครับ ยาวๆนะครับ นั่น เนี่ยครับ นี่ก็ตัวผู้หมดเลยครับ ไอ้ยาวๆนี่ก็ตัวผู้หมดแล้วครับ ถ้าตัวเมียก็จะเป็นช่อนะครับ จะเป็นลูกได้นะครับผม ซึ่งตัวผู้นี้เราก็สามารถทำน้ำตาลโตนดได้นะมั้ง และนี่ก็เป็นปาล์มนะครับ อีกต้นหนึ่งไม่ใช่ต้นตาลนะครับ เป็นต้นปาล์มนะครับ ก็เป็นลูกเป็นปาล์มเป็นลูกเล็ก ๆ นะครับผมปาล์ม ปาล์มหนึ่งต้นตาล สามต้นนั่นเอง เนี่ยครับ หน้าโลตัสนะครับ มากันได้นะ โลตัสบางกะปิอิอิอิเป็นสวนนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรเหรอครับ ตรงนี้ก็เป็นลานที่เขาเล่นเต้นแอโรบิกนะครับผม เนี่ย ไปดูสิ มีทางออกหรือเปล่านะ มีทางออกไปข้างนอกหรือเปล่า หรือไม่มีต้องเดินย้อน น่าจะไม่มี ไม่มีทางออกนะครับ ไม่มีครับผม เนี่ย เดินออกมาก็มีรั้วนะ ออกได้หรือเปล่า มีคนนั่งอยู่อีก ออกไม่ได้ครับ มีคนนั่งขวางอยู่นะครับผม เนี่ยครับ ซึ่งออกไปตรงนั้นก็ตลาดบางกะปินั่นเอง เนี่ยครับ ส่วนหน้า อ่าเขาเรียกว่าโลตัสบางกะปินั่นเองนะครับผม มาเด้อ ซึ่งมาดูรถไฟฟ้าก็ได้นะ